ทหารกองกำลังพิทักษ์ชายแดนของพลตรีชิตู่ยังเข้าตรวจค้นอาคารต่างๆในเมืองเคเคปาร์คตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจับกุมและช่วยเหลือชาวต่างชาติได้จำนวนหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนจีน ก่อนหน้านี้กองกำลังของพลตรีชิตู่ก็ปราบปรามลักษณะเดียวกันในเมืองชเวโกโกจับกุมผู้กระทำผิดและช่วยเหลือชาวต่างชาติรวมกว่า 2,000 คนซึ่งเฉพาะกลุ่มชาวจีนทยอยส่งข้ามมายังฝั่งไทยเพื่อส่งกลับประเทศจีนแล้วตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าขณะนี้ยังมีชาวต่างชาติสัญชาติต่างๆที่พักคอยอยู่ที่ศูนย์รักษาความปลอดภัย BGF และสนามกีฬาเมืองเมียวดีอีกประมาณ 2,500 คนซึ่งยังอยู่ระหว่างให้ทางการเมียนมาตรวจคัดกรองนะคะ ขณะที่ทหารกะเหรี่ยง DKBA หรือกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยที่ดูแลพื้นที่ตรงข้ามบ้านช่องแคบตำบลช่องแคบอำเภอพบพระประกาศยุติการช่วยเหลือผู้เสียหายแล้วค่ะโดยให้เหตุผลว่า ไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลได้เนื่องจากยังมีชาวต่างชาติอีกประมาณ300คนที่อยู่ในความดูแลขณะนี้ค่ะ